เรื่องสุดท้ายครับเป็นกรณีที่ นายองอาจคล้ามไพบูลย์เนี่ยได้ออกมา กล่าวหาว่ารัฐบาลเองจะใช้เสียงข้างมากหักดิบรวมทั้งมีการที่ เห็นว่าการแปรยติของ กรรมาธิการเสียงข้างมากเนี่ย เป็นลักษณะเหมือนรวบรัด แล้วก็ สอดคล้องกับการเคลื่อนไหวของนายสุริยะสายกตักศิลาผู้บริหารกลุ่มกรีนเนี่ยซึ่งบอกว่าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมวันนี้ก็จะมีการประชุมเครือข่ายภาคประชาชน และแกนนำเครือข่ายตัวแทน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด โดยจะมีการเคลื่อนไหวเรื่อง ที่จะมีการต่อต้านร่างพรบนิรโทษกรรมแบบสุดซอยและกรณี ศาลโลกตัดสินเขาพระวิหารนะครับซึ่งเรื่องนี้ ทางฝ่ายค้านประชาธิปัตย์เองโดยเฉพาะคุณอภิสิทธิ์ คุณองอาจ และก็ผมมองว่าแนวร่วมอย่างนายสุริยะสายตากศิลาก็เป็นกลุ่มเดิมๆที่พยายามจะเอาเกมเรื่องพรบนิรโทษกรรมเนี่ย ที่อ้างว่าคัดค้าน ที่จะมีการที่ โดยกล่าวหาว่าพันตำรวจโททักษิณเนี่ยอยู่เบื้องหลัง และลักษณะเหมือนกับลักษณะเป็นการเรียกแขก ซึ่งจากการตรวจสอบของ พรรคเพื่อไทยว่าขณะนี้เนี่ยประชาชนเข้าใจนะครับเรื่องพรบนิรโทษกรรม โดยประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเห็นว่าบ้านเมืองเนี่ยวันนี้มีความขัดแย้ง และประเทศต้องมีการหาทางออกแปดปีแล้วนะครับที่เรายังขัดแย้งอยู่ในวังวนอย่างเหล่านี้ผมอยากให้ คุณอภิสิทธิ์เนี่ยนะผู้นำฝ่ายค้านคุณองอาจคล้ามไพบูลย์นะแกนนำพรรคคุณสุริยะสายกตักกตักศิลาเนี่ยกตศิลาเนี่ยซึ่งก็รู้ว่าเป็นกลุ่มเดิมๆที่เคยล้มรัฐบาลไทยรักไทยมาแล้ว รัฐบาลพลังประชาชนมาแล้ว วันนี้ผมอยากให้ให้เห็นว่ากรณีเรื่องพรบนิรโทษกรรมเนี่ยแทนที่จะมาเคลื่อนไหวกัน โดยเฉพาะ ใช้ม็อบ ก่อม็อบปลุกระดมข้างถนนเนี่ย ก็ควรจะต้อง หันไปพูดคุยกันในสภาและฟังเสียงของตัวแทนประชาชนว่าสุดท้ายแล้วเขาจะเห็นด้วยอย่างไรนะครับผมว่าบ้านเมืองวันนี้ คนที่พยายามเคลื่อนไหวเหล่านี้มองอย่างอื่นไม่ได้แล้วครับ คือมองได้อย่างเดียวคือน่าจะได้ประโยชน์จากความขัดแย้งเหล่านี้ ผมอยากให้ทุกฝ่ายนะครับที่พยายามอ้างว่า ทำเพื่อประชาชนวันนี้เห็นประโยชน์ของ ประชาชนและประเทศชาติปล่อยให้บ้านเมืองนะครับนำไปสู่การเริ่มต้นใหม่ การที่จะมี ให้คนในสังคมเนี่ยหันมา รักหันมาสามัคคีกันและลดปัญหาความขัดแย้งอันนี้จะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มากกว่าสิ่งที่จะมาเคลื่อนไหวลักษณะที่ ผมมองว่าถ้าเป็น เรื่องเหล่านี้นะครับ แล้วมากล่าวหาว่ารัฐบาลโดยเฉพาะพันตำรวจทักษิณอยู่เบื้องหลังบ้าง จะมีการ ดำเนินการเพื่อจะคืนเงินบ้างอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องทั้งที่วันนี้เรามองว่าการพิจารณากฎหมายเนี่ย ผมขอยืนยันว่าพันตำรวจทักษิณไม่มาเกี่ยวข้องในการที่มาสั่งการใดๆรวมถึงจะจะบอกว่าจะมีการเอาเงินคืน สี่หมื่นหกพัน ล้านมีดอกเบี้ยอีก ห้าพัน ล้านนั้นมันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะเรื่องนี้ก็ ทุกฝ่ายก็เห็นชัดว่าไม่ใช่พรบการเงินพรบนิรโทษกรรมไม่ใช่พรบการเงินนะครับ เป็นสิ่งที่ ไม่อยากให้ฝ่ายตรงข้ามนำเรื่องนี้ไปจุดชนวน ในการสร้างไฟ แห่งไปไปสุมไฟแห่งความขัดแย้งขึ้นมาอีกนะครับ